สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมลุงโจ๊กครับ วันนี้ผมจะมาเสนอแนะวิธีการทำหัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อเหยื่อ ตกปลาเก็ด สูตรนี้ผมบอกเลยว่าได้ตัวแน่นอนนะครับ ถ้ามีตัวนะ <laughs> นี่ครับ เหยื่อลูกตะขบนะครับ วิธีการทำก็ ลำนะครับลำสด 2 ถุงนะครับ แล้วก็เอาหัวตะขบเนี่ยใส่เข้าไป เหยื่อตะขบนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ขยี้ขยี้ขยี้ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้1 เดือนนะครับ แล้วก็มาเปิดดู มันจะหอมนะครับ เวลาเราใช้ก็จะเอามา1ปั้นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เอามายีผสมกับ ไอ้ลำนะครับ ขนมปังเพิ่มแล้วก็กากมะพร้าวอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้สัก 3-4 วัน แล้วก็เอาไปตกได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าสูตรนี้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราทำกันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว จะเอาไป ลองนะครับ ในคลิปต่อไปของลุงโจ๊กนะครับ นี่นะครับ วิธีการทำนะครับ เดี๋ยวเราใส่ลงไปเลยนะครับ ง่ายๆ ใส่ลงมาในถังนี้นะครับ เทไปเลย ไปเก็บมากว่าจะได้ <laughs> โอ้โหทีละเม็ดทีละเม็ด <laughs> เม็ดมันเล็กนะครับ ตามเก็บตามเก็บ เก็บแรงก็ไม่ได้ เละอีก นี่ เห็นไหมครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ ยียียีให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ <laughs> เดี๋ยวยีก่อน ก็จะมี ฝาไม่น่าจะดู ตรงนี้ครับบ้าน ยีมันทั่วๆยีมันแตกครับ แตกคลิปก่อนผมเอาลูกสดนะครับ ลูกสดไปใช้เลยลูกสดเลยครับแล้วก็กินนะครับกินดีมากกินเดียวหมดนะครับทีนี้มีน้าคนหนึ่งเขาบอกว่าให้ลองหมักทิ้งไว้นะครับผมเลย มาลองทำทดลอง นานๆมันจะเจอลูกที่มีต้นเยอะนะครับ หอมมากครับผมว่าฟังเยอะนี่ถ้าเรากินปลาเก็ตนะผมชอบ อีก1 เดือนนะครับผมจะได้ไปลองเดี๋ยวทางนี้ครับแล้วกับคลิปต่อไปจะเอาเป็นหัวเชื้อไปก่อนนะครับใช้ไม่นานหลายปีก็ใช้ได้นะครับ เหยื่อตกปลานะครับเป็นการเรียนรู้ที่ว่าไม่ใช่สูงนะครับแต่ที่อยากเป็นนะผมว่าเข้าไปนะครับบางที่มันก็กินนะบางที่มันไม่กิน บางวันนะครับ บางวันก็โอ้โหกิน เหยื่อหมด แต่บางวันก็ที่เดียวนะครับที่ไม่กินเหยื่อเยอะเนี่ยมันไม่กินมันมีหลายใจเรื่องอากาศเรื่องน้ำ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เหยื่อหัวเชื้อนะครับลูกตะขบนี่ครับ <laughs> แล้วก็หมักแล้วก็อัดใส่ถังไว้อย่างเงี้ยครับ ให้ลำเดียวนะครับลำกับตะขบอย่างเดียวครับ ไม่ได้ใส่อย่างอื่นแล้วเดี๋ยวเวลาเราปรุงเนี่ยเราก็ ค่อยเติมเอาแล้วกันนะครับแล้วก็ปิดฝา ทิ้งไว้สนิท มันเหมือนเป็นการทดลองวิทยาศาสตร์นะครับ เหยื่อตกปลานะครับ ใครชอบยังไงก็ใส่เข้าไปทำเข้าไปนะครับตามจินตนาการของแต่ละคนนะครับแต่ละท่านนะครับ มี หลายเหยื่อหลายอะไรไปนะครับลองกันไปดูนะครับ คือสมัยก่อน ที่ผมตกปลาไม่มีอะไรก็คือเอาลำเนี่ยครับผสมกับน้ำปั้นๆมันก็กินแล้วนะครับเพราะว่า เรื่องยุคสมัยการเวลามันก็เปลี่ยนไปนะครับปลามันก็กินยากขึ้นนะครับก็ต้อง ทำกันดูแหละครับ สนุกสนุกกันไปนะครับแล้วเดี๋ยวนี่นะครับเรียบร้อยแล้ว ปิดถังเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับอีก1 เดือนว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะเอาไปลองตกทำคลิปให้ดูด้วยนะครับ แต่วันนี้ก็จะไปเอาเหยื่อมะขวิดก่อนนะครับเพราะว่ามะขวิดจะทำไว้นี่คือ ผมก็ผสมกันลำกับมะขวิดเหมือนกันครับผสมกันไว้แล้วก็ ผสมขนมปังลำก็ไปตกก็ได้ตัวนะครับไม่ขี้เหร่ไม่แห้วนะครับ ยังไงนะครับก็ฝากนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในช่องลุงโจ๊กด้วยนะครับวันนี้ผมลุงโจ๊กต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ